สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เผาศาลพระภูมิพร้อมหุ่นจำลอง เปลวเพลิงโชติช่วงกลางแยกปทุมวัน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม กลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย กลุ่มเหล่าทัพราษฎร ศาลายาเพื่อประชาธิปไตย SUPPORTER Thailand We Volunteer และคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ต่อมาได้ประกาศย้ายไปยังแยกปทุมวัน ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศเมื่อเวลา 16 นาฬิกา ผู้ชุมนุมนำศาลพระภูมิสองหลัง มาตั้งกลางม็อบ จากนั้นมีการพ่นสีและทุบทำลาย ก่อนจะจุดไฟเผาและนำหุ่นฟางมาโยนเข้ากองไฟ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ